คลังเตรียมลงทะเบียน บัตรสวัสดิการรอบใหม่หลัง covid จบ เร่งบูรณาการ ข้อมูลบัตรสวัสดิการ ก่อนเปิด ลงทะเบียนรอบใหม่หลัง covid จบ วันที่ 19 เมษายน 64 นางสาวกุลยา ตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่าขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างบูรณาการ ฐานข้อมูลประชาชน คนไทยทั้งหมด โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยให้เป็นปัจจุบัน และทันสมัยที่สุด เพื่อใช้ในการเชื่อมโยงตรวจคัดกรองข้อมูลการรับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด หลังสถานการณ์ covid -19 คลี่คลาย ซึ่งการรับสิทธิบัตรสวัสดิการรอบใหม่ จะมีการปรับเพิ่มเงื่อนไขบางประการด้วย เช่น การยินยอมเปิดเผยข้อมูลรายได้ของครอบครัวเป็นต้น ทั้งนี้หากฐานข้อมูลพร้อม ก็จะสามารถดูได้อีกว่า คนหนึ่งคนได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลไปแล้วเท่าไหร่ และต้องได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติมผ่านบัตรสวัสดิการ ของหน่วยงานอื่นอีกมากน้อยแค่ไหน โดยปัจจุบันมีจำนวนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อยู่ที่ 13.8 ล้านคน ในอดีตไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าผู้ที่ได้สวัสดิการ มีฐานะการเงินทั้งของตนเองและครอบครัวที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลง อย่างไรเนื่องจากในการลงทะเบียนที่ผ่านมาไม่ได้ขอ ให้มีผู้ลงทะเบียนยินยอมเปิดเผยข้อมูลดังกล่าว แต่การลงทะเบียนใหม่จะต้องกดยินยอมเปิดเผยข้อมูลดังกล่าว ซึ่งกระทรวงการคลังจะมีการอัปเดตข้อมูลใหม่ทุกปี หากพบผู้ที่ได้รับสิทธิ์และครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นและเกินกว่าที่กำหนด ก็จะมีการตัดสิทธิ์ออกจากระบบ รวมทั้งเปิดให้ผู้ที่มีรายได้ลดลง และเข้าเกณฑ์เงื่อนไขได้ลงทะเบียนเพื่อเข้ารับสวัสดิการดังกล่าว สำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นางสาวกุลยากล่าวว่าเดิม ได้กำหนดที่จะเสนอรายละเอียดต่อนายอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แต่ขณะนี้เนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยน จึงอาจจะมีการพิจารณาเรื่อง กรอบเวลาการหารือ ประเด็นนี้อีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากประชาชาติธุรกิจ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ